อันนี้คือภาพของคนเมากัญชา โอ้ย ไม่ใช่ เมานมนะครับ เมานมนะครับ เมาแบบตาลอยๆ แสงเข้าตาข้างหนึ่ง นางปิดตาไว้ ว้าว มันอร่อยมากเลย วันนี้กินไปหลายออนแล้ว รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วละ <laughs> เป็ดน้อย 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 ไม่ได้กินนมแม่ กินนมกล่องก็ได้ อร่อยเหมือนกัน แม่ยังไม่มีนมให้หนูเลย อ้าว หลับแล้วติ ฮะ ซูมลงไป ซูมเข้าไปในตา ซูมลงไป ซูมลงไป <laughs> พ่อยังซักผ้าไม่เสร็จเลย ลูกขี้สองครั้งแล้ว ไม่มีผ้าจะใส่แล้วนะ ฮะ Nammon พ่อไม่มีผ้าจะให้ลูกใส่แล้วนะ แฟบก็จะหมดแล้วนี่ น้ำยาซักผ้าลูกก็จะหมดแล้ว พ่อต้องไปเดินบิ๊กซีอีกนะนี่ นี่ มันยังไงนี่ฮะ ไป ไป ไปบิ๊กซีปะ ไปบิ๊กซีดีกว่าปะ เร็วๆ เร็วๆ ไป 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 เชื่อนะ แลบลิ้นแผลบๆ ยิบบอกได้ว่าหิวอีกนี่ หิวปุ๊บขี้ปั๊บ หิวปุ๊บกินแล้วขี้ปั๊บ พูดหน่อยๆ เลย บาย บาย สดชื่น สดชื่น
พ่อไม่ลงสักที
สดชื่นเลย วันนี้สดชื่นเลย วันนี้สดชื่นเลยนะคะ เนี่ย แลงมานี่ เริ่มจะเบะแล้ว จักหน่อยดึกๆ เนี่ย ว้าย บ่ได้หลับบ่ได้นอนบัดนี้ Nammon คนอารมณ์ดี อารมณ์ดีทั้งคืน เมื่อคืนเนี่ยก็ตี 3 พ่อไม่ได้นอนเลย ก๊อกก๊อก ลูกเป็ดแก๊บแก๊บ ลูกเป็ดแก๊บแก๊บ สบายดี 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 อะไร จะโชว์อะไร วันนี้จะโชว์กายกรรมอะไรอีก หืม Nammon